สวัสดี
แว่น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 
ใส่แว่นหน่อยใส่แว่นหน่อย เท่เลยชนะอะไรก็เท่ไปหมดนะ
ครับผมพี่
เป็นไงบ้างเพชรอู่ทองวันนี้ครับเกมการชกของเรา
ก็วันนี้ยังมีแบบ อืดนะครับเป็นเพราะว่าไม่ได้ชกนานครับ
เป็นเพราะอะไรถึงไม่ได้ชก
ไม่ได้ชกนานครับ
กี่เดือนแล้วกี่เดือนแล้วครับที่ไม่ได้ชก
ประมาณ 2-3 เดือนแล้วพี่
ไฟต์ล่าสุดก็ที่พลาดท่าแพ้ซุปเปอร์บอลใช่ไหม
ที่แพ้ซูบอลภาคเหนือครับ
เป็นไงกลับมาภาคนี้
ก็มาตั้งใจภาคสุดท้ายแล้วครับ มวยรอบนี้ก็หวังได้เงินล้านนะครับแต่ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าครับแต่ต้อง
แต่ทำให้เต็มที่ทุกๆไฟต์นะน้องครับเป็นไงบ้างเกมการชกของเราวันนี้ครับ
ครับผม ก็อืดอยู่ครับยังเตะไม่ต่อเนื่องไง ครับ
อาวุธไหนเลยที่เราคิดว่าชัดเจนกับคู่ชก
ก็เตะลูกให้เห็นเลยครับ
เตะซ้ายช่วงเตะซ้าย
ครับ
สภาพร่างกายเป็นไงบ้างไฟต์นี้ครับ
ครับผม
สภาพร่างกายเราเป็นไงบ้าง
ก็ตอนนี้อยู่50
50เองทำไมแค่
ครับ
50% อ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ซ้อมเนี่ยได้เคลื่อนไหวอย่างนี้แล้วเดี๋ยวน่าจะ ดีกว่านี้เดิม
และการเตรียมตัวกับพี่น้องไฟต์นี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ซ้อม7 วัน
ทำไมถึงซ้อม7 วัน
ก็ นึกว่าเอาอยู่แล้วครับ
นึกว่าเอาอยู่
แต่ยังเหนื่อยอยู่ครับ
อ๋อแค่7 วัน คิดว่าถ้าซ้อมเต็มที่กว่านี้นี่สักประมาณ20 กว่าวันนี่จะเป็นไงครับ
ครับได้ ก็น่าถึงน็อก
ไฟต์หน้ารู้ยังว่าเจอกับใครครับ
ปิดตันนะครับ
กับพี่ตัน
ต้องซ้อมดีกว่านี้เยอะเลยครับ
สภาพร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ 50%
ครับ
เจอกับพี่ตันไฟต์หน้าวางเกมวางแผนยังไงครับ
ต้องมาสัก80
อืมทำไมไม่มาเต็มร้อยเลยล่ะครับ
ก็กลัวแบบแพ้ไปแล้วก็ กลัวโดนน็อกเลยครับ
อืม
ต้องซ้อมพอดีพอดีครับเดี๋ยวจะเมื่อยก่อน
อืม
แล้วกติกาในรูปแบบมวย3 ยกเราเป็นไงบ้างสำหรับเราวันนี้ครับ
ก็ไม่มีลูกปัดขาไม่กล้าปัด ครับมีแต่เอาเตะครับ
มันอึดอัดกับมวยไทย5 ยกไงบ้างครับ
ก็อึดอัดทำไม่สะดวกครับ
แล้วมันดีกับมันไม่ดียังไงครับมวยไทย 3 ยก
ก็ 3 ยกมันดีกว่าแล้วมันเหนื่อยกว่ามวยไทย5 ยก
เพราะว่าต้องออกอาวุธกันตลอดเวลานะ
ใช่ครับ
แล้วคู่ชกเรามายังไงบ้างวันนี้ครับ
แข็งแรงมาก
แรง วันนี้ก็เก็บ3 แต้มได้แบบสวยๆเลย อ่ะพูดอะไรกับแฟนคลับ FC ทั่วประเทศ
ฝากแฟนเชียร์และ FC เพชรอู่ทองที่เคยทำให้ผิดหวังนะครับ ภาคนี้ก็ภาคสุดท้ายของผมครับผมก็ขอตั้งใจ และกลับมาแก้ตัว เพื่อจะหวังเงิน3 ล้านนี้นะครับหรือจะทำได้หรือเปล่าครับแต่ขอทำไว้ก่อนครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
28ครับ
28เป็นคนจังหวัดไหนฮะ
บุรีรัมย์ครับ
อ่ะฝากพี่น้องชาวเรา
ฝากแฟน FC บุรี FC เพชรอู่ทองส.สมหมายกลุ่มพลังใหม่ทุกคนช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ค่ายส.สมหมายด้วยครับ
ชัยชนะนี้อยากมอบให้กับใครครับน้อง
ก็ไปพี่ครับส.สมหมายครับ และอัศวินขวัญเมืองครับที่ให้ผมมีวันนี้ กับลูกพี่สมหมายสุนทรอู่ทองครับ
เรียนน้องยินดีด้วยครับชัยชนะวันนี้ครับผม